สวนสอบสวน ที่สำคัญได้มาเล่นคู่กับหนุ่มเจมส์มาเป็นครั้งแรก คาแรคเตอร์เรื่องนี้จะเป็นยังไง เราไปถามสาวมิวนิษฐากันดีกว่า
เจมส์น่ารักค่ะแล้วก็คือน่ารักทั้งในจอและนอกจอ คืออย่างสมมติว่านอกจอเบื้องหลังกันอะไรเงี้ยแล้วก็เจมส์ก็จะชอบชวนสั่งอาหาร เจมส์เป็นคนแบบทานเก่งอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบชวนแบบมาแล้ววันนี้ก็มาแล้ววันนี้จะสั่งอะไรกินดีตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนในในคาแรคเตอร์เขาเขาจะเป็นคนแบบเป็นไอตีอะไอตีของปุ้มอะไรเงี้ยคาแรคเตอร์เขาก็จะเป็นแบบคนที่ยอมปุ้มมากแล้วปุ้มก็จะเป็นคนแบบเหมือนเป็นคนดูแลตีอะดูแลปกป้องตีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คอยช่วยเขาเวลาแบบเขามีผีเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นคาแรคเตอร์ที่แบบน่ารักดีเวลาปุ้มกับตีอยู่ด้วยกัน
เรื่องนี้ได้มาเล่นกับหนุ่มเจมส์แล้วชาวคณะที่ปล่อยความฮาความสนุกกันแบบไม่ยั้งสาวมิวมาเล่น comedy แบบนี้เป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
ส่วนตัวมิวเหรอคะก็คือด้วยบรรยากาศมันสนุกอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบว่าบรรยากาศในเรื่องมันก็จะแบบมีความตลกไปด้วยแล้วก็น่ากลัวด้วยมันก็เลยไม่ได้แบบว่าน่ากลัวน่ากลัวอย่างเงี้ยนะ
เห็นสาวมิวพูดถึงละครเรื่องดวงตาที่สามแบบนี้แล้ว อยากจะดูแล้วสิคะ สุดท้ายอยากให้สาวมิวฝากละครเรื่องนี้ให้กับชาวฮอตช็อตหน่อยค่ะ
ก็ฝากละครเรื่องดวงตาที่สามด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเร่งถ่ายทำกันอยู่ค่ะ ก็น่าจะได้ดูเร็วๆนี้ค่ะ
ต่อจากนางเอกของเรื่องเรามาต่อกันด้วยหนุ่มที่สร้างความฮาและเสียงหัวเราะประจำละครเรื่องดวงตาที่สามกันเลยดีกว่า นั่นก็คือหนุ่มฟรอยด์ณัฐฏพงศ์บอกเลยว่าเรื่องนี้หนุ่มฟรอยด์ต้องมาเล่นกับชาวแก๊งซึ่งคาแรคเตอร์ของหนุ่มฟรอยด์จะเป็นอย่างไรจะฮาจะกวนแค่ไหน เดี๋ยวเราไปจ่อไมค์ถามหนุ่มฟรอยด์กันเลยดีกว่าค่ะ
ก็รับบทเป็นข้าวปั้นนะครับในเรื่องดวงตาที่สามนะครับข้าวปั้นเนี่ยจะเป็นคนที่เรียนจบปริญญาตรีนะเป็นคนที่มีการศึกษา แต่ว่าเป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยเข้าหูใคร ก็เลยแบบว่าไปทำงานที่บริษัทนู้นบริษัทนี้ก็ไม่มีใครอยากจะรับไปทำงาน สุดท้ายก็มาจบที่นี่ครับเป็นเดินตามความฝันอยากจะเป็นเชฟทำอาหารญี่ปุ่น แล้วก็มีไอดอลเนี่ยก็คือเชฟโอนั่นเองครับที่เราจะคอยแบบว่าเป็นลูกน้องเขาตลอดเวลากะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะเป็นได้อย่างเชฟโอแล้วก็จะมีร้านอาหารญี่ปุ่นเป็นของตัวเองครับ
เรื่องนี้นับว่าเป็นการรวมตัวความฮาระดับตัวพ่อตัวแม่ในวงการ อย่างพี่อ้นศรีพรรณ แพทณปภา และคนอื่นๆ มารวมตัวกันแบบนี้ เราก็เลยได้เห็นความสนุกที่เหล่านักแสดงอัดลงคลิป ลง ติ๊กต็อก ลงสตอรี่ ไอ จี กันเพียบ แต่สำหรับหนุ่มฟอยนั้น เขามีเรื่องอัดอั้นอยากจะเมาท์มอยคนในกองมากกว่า แต่จะเป็นเรื่องอะไรไปฟังกันค่ะ
หัวหน้าแก๊งของเราก็จะเป็นพี่อ้นศรีพันธ์นะครับที่จะเป็นคุณแม่ในกองนี้นะครับเวลาเรามาเนี่ยเราก็จะถามกันว่าเฮ้ยวันนี้แพทมายังพี่อ้นมายังหรือเวลาพี่อ้นมาอีฟอยมายังอีแพทมายังก็คือจะเป็นแก๊งสามคนเนี่ยจะคอยบำเรอเขาจะคอยเล่นกับเขาเพราะเขาก็จะชอบถ่าย story TikTok รีวิวของเขาตั้งแต่ไปเรื่อยนะครับแต่ก็สนุกดีครับมากองนี้แล้วรู้สึกว่าเหมือนได้มาทำงานด้วยได้มาเจอพี่น้องด้วย แล้วก็ได้มาเที่ยวกับเพื่อนๆด้วย คือไม่อยากเจอผู้ร่วมงานที่กินของดองมันแบบกลิ่นมันหึงมาก กินกะปิกินแบบของดอง กินส้มตำปลาร้า มันเหม็นน่ะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่เด็กนอกอะนะเรามากินส่วนใหญ่ก็ได้ไปกินพวกแบบว่าสเต็กพวกสตูเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยฮะเราอยู่ด้วยไม่ค่อยได้อยู่ด้วยไม่ค่อยได้เราเล่นอยู่ด้วยได้แต่ว่าเขาเป็นคนที่ชอบกินของดองอ่ะพอหลังเที่ยงปั๊บเนี่ยอยากกินอะไรแบบมะม่วงเปรี้ยวๆมาจิ้มกะปิกินสดๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า feel ไหนของผู้หญิงเขานะฮะประมาณนั้นฮะนี่คือพูดเรื่องงานของผม
เห็นมุมตลกของหนุ่มฟอยกันก็บ่อย แต่ใครจะไปรู้ว่าหนุ่มฟอยที่ชอบสร้างเสียงเฮฮาให้กับเราทุกคนนั้น บางมุมนางก็เป็นฮิปสเตอร์เท่ๆแสน cool ตอนนี้ไปเปิดธุรกิจส่วนตัวเป็นคาเฟ่กาแฟสุด hip อยู่ที่เชียงใหม่เจ้า ร้านเป็นยังไงไหนๆโปรโมทให้ฟังหน่อยสิคะ
ธุรกิจตอนนี้ครับพูดได้เลยเหรอฮะพูดเป็นเล่นไปธุรกิจตอนนี้มีที่เชียงใหม่นะฮะเป็น Self Self Coffee เชียงใหม่เป็นเป็นคือไม่อยากให้บอกว่ามันเป็นแบบเอ้ยร้านกาแฟทั่วไปหรือคาเฟ่ทั่วไปเพราะว่าร้านเราเนี่ยมันมีเครื่องดื่มที่แบบมันมากกว่ากาแฟมันไม่ใช่กาแฟธรรมดาทั่วไปไม่ใช่แบบ basic coffee เป็น coffee ที่เราเหมือนเอามา adapt แล้วก็เป็นฟิวชั่นกับผลไม้ท้องถิ่นอะไรต่างๆเป็น specialty coffee นะครับแล้วก็มีร้านตรงอันนี้เป็นหุ้นของเขานะฮะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ X Shoeless ครับอยู่ตรงซอยเอกมัยเอกมัยถ้าเป็นเอกมัยก็เป็นเอกมัยยี่สิบเอ็ดถ้าซอยทองหล่อเป็นซอยทองหล่อยี่สิบครับครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับผลงานละครเรื่องดวงตาที่สามนะครับก็การถ่ายทำเนี่ยก็ถือว่าสนุกสนานแล้วก็มีหลายฉากที่สนุกแล้วก็อยากจะให้ติดตามไปด้วยหลายฉากเป็นฉากที่เรารู้สึกว่าแบบถ้าคนดูอ่ะมันจะต้องสนุกไปกับเราแน่นอนดูจะต้องว้าวแน่นอนก็เลยอยากจะให้ติดตามครับดวงตาที่สามเนื้อเรื่องสนุกแน่นอนไม่น่าเบื่อไม่หนืดไม่ใช่ผีเหมือนสมัยก่อนเป็นผียุคใหม่ที่มีทั้งน่ากลัวมีทั้งตลกมีทั้งความรักมีทั้งดราม่าอ้าวพูดขนาดนี้ไม่ดูได้ไงไปดูได้เลยครับดวงตาที่สามครับ
สวัสดีคืนวันพุธจ้า รายการฮอตช็อตช็อตเด็ดคนดังกลับมาแล้ว วันนี้ขอเริ่มต้นด้วยละครสุดปังของผู้จัดคนสวยอย่างพี่หน่อยบุษกร กับละครเรื่องดวงตาที่สามละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้และสืบสวนสอบสวน ที่ได้คู่พระนางซุปตาของช่องอย่างเจมมาและมิวนิษฐามาประกบคู่กันเป็นครั้งแรก ซึ่งวันนี้เราจะพามาดูเบื้องหลังฉากรวมตัวความสนุกความฮาของเหล่านักแสดงเรื่องนี้กัน ฉากนี้เป็นฉากเปิดร้านญี่ปุ่นของฮิเดโกะที่แสดงโดยสาวแพทณปภามาพร้อมลูกทีมสุดฮาอย่างฟรอยด์ณัฐพงศ์อ้นศรีพรรณอั๋นวิทยาและโมดที่ต้องมาช่วยกัน support หนุ่มเจมส์กับสาวมิวนิษฐาไม่ให้หนุ่มเค้กณัฐวัฒน์มาแกล้งได้งานนี้พี่เหมียวประวันรัตน์ผู้กำกับคนเก่งเลยสั่งปล่อยให้นักแสดง improvise ความฮากันแบบสุดๆซึ่งความสนุกสนานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังพวกเขาเมากันเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้เรื่องราวของที่ร้านน่ะนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ย เรื่องเนี้ย location หลัก ๆ จะมีแค่บ้านของเจ๊
ใช่
กับร้านของเจ๊
ใช่
ซึ่งตอนนี้หลายคนแม้แต่เราเองเราก็จะถามว่าตกลงเรื่องนี้ใครเป็นเอกมิวหรือมึง
มิวหรือเจ๊
มิวหรือมึงฉากไหนไม่มีผู้กำกับก็คือเติมเข้าไป
เพื่อความสนุกสนานไงสนุกสนาน
เพื่อความสนุกสนานไง
สนาน
เพื่อความสนุกสนาน
สวยงามเออ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพระนางเนี่ยก็จะมีความสามารถ
มีความสำคัญมากเนี่ย
มีความสำคัญมากที่มาช่วยคลี่คลายพวกเราที่อยู่ในร้านได้
อืม ถูกต้องเออ
แล้วก็มีคุณเขาที่ก็โอ๊ยก็โอ๊ยวุ่นวาย
คุณท็อป
เป็นคนประสาทครับกวนเขาที่ร้านครับ
อันในเรื่องเรายังไง
ก็เป็นอยู่ให้ครบห้าครบหกอะค่ะ ใช่จ้ะก็เป็นคนในร้านเป็นสมาชิกในร้านในบ้านในแก๊งนี้
ดิฉันเนี่ยเป็นสื่อมวลชนนะครับดิฉันอยากจะทราบว่าวันนี้ที่เรามาที่ร้านฮิเดโกะเนี่ยเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในร้านนี้ทำไมทุกคนถึงต้องมารวมกันอยู่ที่ร้านนี้เพราะอะไรใช่ไหมส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องราวเรื่องราวเป็นไง
เราทำงานกันที่นี่
เอางี้เรื่องเรา
ครับ
ทำงานกันที่นี่แล้ววันนี้มิวอยากจะมาชวนตรีกาลไปทำงานกับคุณพี่ท็อป
อ่านี่ต้องให้เรื่องเนี้ยมีแค่สองโลบ้านเจ๊กับร้านอาหารเจ๊ถ้าถามว่าเอ๊ะทำไมทุกคนต้องมาร้านเจ๊ มันมีแค่สองโล
ใช่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ที่สุดเนี่ยที่อายุแบบว่าอาวุโสสุดเนี่ยเอาเป็นเรื่องเป็นราวเลยพี่อั๋นซีนอ้าวไปไหนแล้ว
ก็อันนี้ก็จริงๆก็อยู่กับน้องๆในร้านนะครับ จริงๆ คือร้านนี้จริงๆ ต่างคนต่างที่มานะครับ ตัวละครเนี่ยคืออาจจะมีเป็นญาติกันบ้าง เป็นคนที่ไม่รู้จักกันมาบ้าง แต่ว่าร้านนี้เป็นศูนย์รวมแห่งความรักครับ อ่าแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องราวของของเอ่อเรื่องของโลกวิญญาณ ซึ่งมันก็จะมีบางอย่างที่ยังไม่เฉลยนะครับ ว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่แตกต่างจากที่ตรีกาเข้ามาในร้าน
ไม่นอกบทจำบทไม่ได้จ้ะแล้วก็เล่นแถไปเรื่อยเอ้ยมันคือไม่ใช่ ไม่บทมาไปเรื่อย
ให้ ad-lib ไปเรื่อยๆ
ad-lib
จนกว่าเขาจะเบรกเราเอง
อ่า
ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วค่ะอืม
แต่สำหรับผมครอบครัวผมเองผมชินครับผมอยู่กับเขาได้
อ่า
ใช่ไม่รู้จบเรื่องนี้ไปเขายังจำผมได้อยู่หรือเปล่าแต่ก็ตอนนี้ทำดีกับเขาไว้ก่อนนะครับผม
ยังไม่ชินยังไม่ชินนานๆทีได้เข้าทีแล้วก็เหมือนแบบได้เข้ากับพี่ๆทุกคนอย่างเงี้ยก็มีเดินหนีบ้างเพราะว่าขำ
ก็ฝากดูละครดวงตาที่สามค่ะสนุกทุกที่ไม่ว่าจะโลไหนโลบ้านเจโลร้านเจอะไรก็สนุกหมดเลยค่ะไปดูนะคะ
ตามห้ามพลาดเลยค่ะ
โลปึกเตียนโลปึกเตียน
โลปึกเตียนก็สนุกค่ะ
ต่อกันด้วยพระเอกของเรื่องอย่างหนุ่มเจมส์มาที่มารับบทในละครดวงตาที่สามเป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้และสืบสวนสอบสวนสุดฮาคาแรคเตอร์ของหนุ่มเจมส์ในเรื่องนี้จะเป็นยังไงไปฟังหนุ่มเจมส์เล่ากันเลยค่ะ
ก็ในละครเรื่องดวงตาที่สามนะครับผมได้รับบทเป็นตรีกาลก็เป็นเด็กที่จริงๆถ้าหากว่าตรีกาลเนี่ยเป็นเด็กแบบไหนนะครับก็เป็นเด็กผู้ชายที่ไม่ได้เก่งไปซะทุกอย่างจริงๆไม่ค่อยเก่งเลยด้วยซ้ำไปแล้วก็เป็นคนที่ต้องการ ที่พึ่ง ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเขาเขาอยากมีที่พึ่งอยากมีคนที่รักและดูแลเขา นะครับแล้วเป็นคนที่ที่สำคัญที่สุดเลยคาแรคเตอร์ของเขา เป็นคนกลัวผีครับเป็นคนกลัวผีมากๆแต่บังเอิญเขามี sense ในการที่เขาต้องเห็นผีชีวิตของเขาก็จะอยู่ด้วยความ conflict ตลอดเวลาครับผมเพราะว่า ไม่อยากเห็นผีแต่ต้องเห็นผีครับ ก็โชคดีที่มีครอบครัวคอยดูแลนะครับมีเจ๊มีพี่พิวาว มีปั้น มีเชฟ แล้วก็มีวินนะครับ ซึ่งก็จะอยู่กันเป็นครอบครัวที่น่ารัก ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันรักกันดีครับผม
ละครเรื่องนี้เป็นละครแนว comedy แน่นอนว่าต้องเข้าฉากกับนักแสดงสายฮาหลายๆคน ตอนเข้าฉากเป็นยังไงบ้างคะหนุ่มเจมส์
มันต้องมีแน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะว่าแต่ละคนมี energy ที่ที่สมบูรณ์แล้วก็ที่สนุกสนานมากนะครับ เราเคยเห็นผลงานพี่ๆเขามา แต่พอได้มาเจอจริง ๆ แล้วเราเข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงรักและชอบผลงานของพี่ๆเขามาก เพราะว่า energy แล้วก็วิธีการที่เขามาหน้าเซตแล้วเป็นตัวละครอ่ะมันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นจุดเด่นมากๆเลยครับ
ใกล้จะวันหยุดชดเชยกันแบบยาว แล้วหนุ่มสายเที่ยวอย่างเจมส์มี plan เดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนหรือเปล่าคะ
สำหรับวันหยุดยาวนี้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนมี plan ที่จะเที่ยวอยู่แล้ว หรือว่า plan ที่จะพักผ่อนนะครับ ส่วนตัวเองก็ณตอนนี้ยังไม่มีครับ แต่ว่าเชื่อว่าพอถึงใกล้วันขึ้นมาก็อาจจะมีขึ้นมาก็ได้ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ไปที่ไหนไกลครับ ก็เที่ยวในเมืองไทยนี่แหละ แล้วก็จะเที่ยวที่เดิมๆที่เราเคยไปมาแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อย่างเช่นก่อนหน้านี้ก็ไปทะเลมา เที่ยวหน้าอาจจะไปภูเขาเดี๋ยวก็ต้องลองดูอีกทีครับว่าจะไปไหน แต่ว่าไม่ว่าจะไปไหนก็ตามขอให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็ เที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ